อ้าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Baw Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตว่าตอนนี้ยังมีเกมอะไรบ้างนะครับ ที่ยังสามารถ ถอนได้ตามปกตินะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ คุณจะต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวพวกเกม NFT นะฮะ ไปดูกันเลยนะครับ ว่าตอนนี้เกมไหนบ้างที่ยัง ปกตินะทุกคน เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูให้นะ เมื่อเช้าผมก็ได้ทำการถอน เจ้าเหรียญของเกมแมวมานะทุกคน เกมแมวตอนนี้ เหตุการณ์ของเกมแมวก็ยังปกติอยู่นะครับ ก็ยังสามารถที่จะ ถอนได้ แต่ เหรียญก็ราคาตกมากๆเลย สำหรับคนใหม่ที่คิดจะเข้าเกมแมวตอนนี้นะครับ ก็ ไม่แนะนำให้เข้านะครับ แต่ว่า ต้อง เช็คความเสี่ยงกันให้ดีๆนะครับ แต่สำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ยังมีการถอนปกตินะครับ ผมก็เพิ่งสวอปมาเมื่อเช้า เพิ่งถอนมาเมื่อเช้าทุกคนนี่เห็นไหม ก็เงินก็เข้าเรียบร้อยนะครับผมสำหรับเกมแมวเนาะก็ยังปกติอยู่ แล้วการถอนของเกมแมวก็ยังปกตินะครับ แล้วก็ ในส่วนของเกม tonralm นะครับ tonralm เมื่อเช้าผมก็ได้ มีการถอนเงินออกมานะครับ ของเกม tonralm นะ ก็ยังปกตินะครับผมเมื่อเช้าก็ได้มานิดหน่อยนะทุกคนนี่ นี่ได้มา 0.5653 ทอนนะครับ ผมว่าเกมนี้มัน tonralm มันก็ดีนะทุกคนมันไม่ซิ่งดีครับ มันได้ทุกวันนะ แล้วก็ตัวผมมีทั้งหมด6ตัวใช่ไหมดูดิ ตัวผมก็ไม่ได้ดีนะทุกคน ตัวก็กากนะ แต่ก็เฉลี่ยประมาณ2วัน 2วัน 0.6 0.5 ครับ ประมาณนี้นะสำหรับ tonralm สำหรับตัวที่ผมลงไปทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ผมก็ยังถอนปกตินะครับสำหรับเจ้าตัว tonralm นะครับผมแล้วก็ส่วนเกมในส่วนของเกมสายซิ่งนะครับทอนวิลเลจนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะทุกคน นี่นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมสายซิ่งทอนวิลเลจนะครับ ตอนนี้ราคาเหรียญก็ ตกเยอะครับ ตกเยอะมาก เพราะว่าเนื่องจากไม่มี พระราชามาตีกันนะครับ ราคาเลยอยู่ที่ 0.1 นะครับ ตอนนี้นะครับก็ ผมคืนทุนแล้วแหละคือคืนทุนแล้วก็ได้กำไรมานิดหน่อยนะทุกคน เพราะลงตั้งแต่ต้นๆตั้งแต่เริ่มทำคลิปสอนทุกคนนะ ถ้าใครลงตอนนั้นก็น่าจะคืนทุนกันหมดแล้ว ประมาณนี้ ตัวทอนวิลเลจผมตอนนี้ก็ ขุดไปเรื่อยๆครับทุกคน เพราะว่าเคมออกมามันก็ ค่าแก๊สไม่น่าจะพอนะ นี่ดูสมมติว่าผม สมมติเคลมทีละ20เหรียญ มันใช้ 0.1 ใช่ไหม ก็ตอนนี้ก็ถ้าเราเคลมออกมา 20 เหรียญเราจะขายได้ 0.37 อ๋อ มันก็ยังได้กำไรประมาณ 0.2 นะทุกคนสำหรับเจ้าตัวเกม Ton Village นะ แต่ก็สำหรับคนใหม่ๆก็ ยังไม่แนะนำให้เข้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ ตึงเครียดนิดนึงนะสำหรับ Ton Village แต่สำหรับคนเก่าที่เข้าอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังถอนได้ตามปกตินะครับ พอได้เหรียญมาก็มาขายมาถอนกันได้เลยนะครับผม เกมนี้ก็มันลงทุนไม่เยอะไงทุกคนแล้วก็โอเคแล้ว ผมคิดว่าน่าจะคืนทุนในเกือบหมดแล้วแหละ สำหรับเจ้าตัว Ton Village นะ เสร็จแล้วไปดูกันเกมไหนต่อเดี๋ยวผมดูเกมแป๊บนึงมันเยอะจนผมลืมนะบางทีอ๋อนี่ด้วยครับเจ้าตัวเกม Hell Chase Hell Chase ผมถอนมาเมื่อวานนะ วันนี้ยังไม่เข้านะทุกคนเห็นไหม มันถอนเข้าช้ามากเลยครับสำหรับผมเองนะ Hell Chase เนี่ยผมไม่แนะนำให้ทุกคนเข้านะครับ ตอนนี้เพราะว่าระบบการถอนเนี่ยมันช้ามากครับทุกคน อย่าเสี่ยงเลยครับ ผมก็โดนไปประมาณ 2 4 2 4 6 น่าจะโดนไปประมาณ 8-9 ตัวทุกคนประมาณนั้นนะสำหรับเจ้าทอนไอ้เจ้าเกม Hell Chase นะ สำหรับใครที่จะเข้าใหม่ก็ยังไม่แนะนำให้เข้านะครับ เจ้าตัวเกม Hell Chase นะ เพราะว่าระบบถอนมันช้ามากครับ แล้วก็มีเกมอะไรต่อเกม Farm World เดี๋ยวผมมาดู ในส่วนของเกม Farm World นะครับ เมื่อเช้ามัน เมื่อเช้าเนี่ย มันมีการดีดขึ้นของเจ้าตัวไม้นะทุกคนนี่ ไม้นะครับนี่ปกติศูนย์มันใส่มัน4ตัวนะทุกคน มันดีดขึ้นมาเป็น0 3ตัวแล้วก็2เนี่ยอันนี้ก็ ผมไปดูในคอมมูในอะไรมานะ เห็นว่ามันจะน่าจะมีการใกล้จะมีการอัปเดตแล้วนะแต่ว่า ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับเจ้าตัวเกม Farm World นะครับ เกมนี้ สำหรับ สายแบบตอนเนี้ยของมันถูกมากครับ คือตอนเนี้ยถ้าใครที่แบบว่า อยากจะ มาลองเข้าเพื่อที่จะ craft ขวานครับอะไรทิ้งไว้นะทุกคน ตอนนี้ก็มันน่า craft อยู่ครับ แล้วก็ระบบเกมตอนนี้ก็ยังนิ่งๆนะครับ แต่ก็ความเสี่ยงก็รับกันให้ได้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Farm World นะครับผมก็บอกได้ประมาณนี้นะทุกคน โอเค แล้วก็มีเกมอะไรอีกเดี๋ยวผมไปดูก่อน cowtopia cowtopia ของผมก็ยังปกตินะครับ ถอนเงินเข้าออกปกตินะครับ ก็ยังเล่นได้ปกตินะครับ แล้วก็ไอเกมค่ายเนี่ยไอ3เกมเนี่ย Billion Card Chicken Chickizen cowtopia เนี่ย ผมมันไม่ซิ่งไงทุกคนแล้วแบบแต่มันก็ต้องลงทุนเยอะนิดนึงอ่ะเนาะสำหรับคนที่เพิ่งเล่นอ่ะ แต่มันก็ไม่ซิ่งไงแบบเราก็มั่นใจมันได้มันแตกยากครับ แล้วเรามาดูราคาการ์ดของ cowtopia เนี่ยการ์ดก็ลงมา จาก 2 ลงมาเป็น 1.6 นะครับ ลงมา 0.4 นะครับผมสำหรับเจ้าตัว เกม cowtopia เอ้าแล้วทำไมการ์ด Legend ไม่ลงวะเนี่ย Legend ยังอยู่ราคาใกล้เคียงเหมือนเดิมนะครับเผลอๆขึ้นอีกเนี่ยดูดิ10 Legend แพงขึ้นนะทุกคน Rare อ่ะ Rare ก็ลงนะครับผมน่าเข้านะครับ ตอนนี้สำหรับเจ้าตัว cowtopia นะครับ ราคาลงหมดทุกอย่างนะครับผมก็จะประมาณนี้ แล้วก็มาดูในส่วนของเจ้าเกม Billion Card นะครับ Billion Card ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ระบบถอนเขาก็ยังไม่เปิดให้ใช้งานนะครับผมน่าจะสักพักแหละกว่าจะใช้ได้เนาะ ระบบ Exchange ก็ยังไม่มานะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว Billion เนี่ยเป็นสายชิลที่แบบเล่นไปเรื่อยๆได้นะครับเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ควรเก็บไว้ในคอลเลกชันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเกมสายชิลเติมไม่ต้องเยอะ แต่มันเล่นได้ยาวๆนะครับสำหรับเจ้าตัวค่ายเดียวกับพวก cowtopia นะครับ อีกเกมหนึ่งก็คือ Chickizen ที่ผมทำคลิปไปเมื่อวานเนาะตอนนี้ผมก็ขึ้นไปอันดับที่ 28 แล้วนะครับ เกมนี้ผมอัดไปเยอะนิดนึงนะทุกคนผมอัดไปประมาณ 20 ทอนนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่ผมเล่นไอของไอเจ้าตัวค่ายของเกมวัวมา ผมก็มั่นใจนะครับ ผมก็เลยกล้าที่จะ ซื้อนู่นซื้อนี่ เพราะว่าทำไมผมถึงซื้อครับผมจะมาบอกก่อนนะว่า ตอนเนี้ยอย่างการ์ดรองเท้าเห็นไหมทุกคน3ทอนเนี่ย ผมมองว่าการ์ดเนี่ยมันเป็นการ์ด mythic ราคามันน่าจะไม่ใช่เท่านี้นะทุกคนในอนาคต ถ้ากรณีที่มันมีคนเข้ามาเล่นกันเยอะนะการ์ดก็อาจจะราคาขึ้นไปได้ อันนี้ด้วยความกาวของผมเองนะครับผมก็จะอธิบายความคิดของผมให้ฟังนะประมาณนี้ แล้วก็เจ้าตัว NFT Land NFT Land ราคามันก็ไม่แพงมากครับ เราก็สามารถซื้อได้เห็นไหมมันก็มีอยู่ไม่กี่ใบนะทุกคน แล้วก็มีในส่วนของชอยวอเชอร์ตรงนี้ก็ ราคาก็ขึ้นมานะครับ ผมซื้อ 1.5 ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 0.29 นะครับ อันนี้ 1 ID กดได้ 1 ครั้งนะทุกคน แต่ว่าต้องรอให้มันประกาศว่าคุณสามารถ mint voucher ได้ในตัวของ Telegram นะ คุณถึงจะเข้ามามิ้นได้นะครับ ไม่งั้นคุณจะมิ้นไม่ได้นะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Chickizen นะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามดันอันดับนะครับ ให้ติด สัก1ใน 20 ครับ มันจะได้เหรียญ เหรียญเงินเยอะนะครับ เหรียญเงินเรามาสุ่มตรงนี้เราเอาการ์ดไปขายได้นะทุกคน เจ้าตัวเกม Chickizen ก็ ประมาณนี้นะครับ เกมไม่สายซิ่งเท่าไหร่ แล้วก็เกมนี้ก็ มันระบบการ earn เรายังแบบยังทำเงินให้เราได้ไม่เยอะมากเนาะแต่มันก็ earn ได้เรื่อยๆนะทุกคน ก็คือการขายการ์ดนั่นเอง แต่เราก็ต้องแบบ ต้องซื้อไก่ซื้ออะไรนะครับ เพื่อที่จะแย่งตำแหน่งตรงนี้นะครับ และอย่างเกมนี้ระบบกิลก็ยังมาอยู่แค่4กิลเนาะ จำนวนคนที่เข้ากิลได้ตอนนี้รวมๆแล้วน่าจะยังไม่ถึง500คนนะผมมองว่าเกมนี้น่าจะ มีโอกาสแล้วก็ระยะทางก็น่าจะอีกยาวสักหน่อยเนาะ แล้วก็มีเกมอะไรอีกที่ผมไปลงไว้เยอะจัดทุกคนจนแบบลืมแล้วเนี่ย แต่ว่ามันก็ earn ให้เราได้เรื่อยๆนะทุกคนอ๋ออัปเดตเกม The Pad ด้วยเกม The Pad นะครับ เจ้าตัวเกม The Pad นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมหรือว่ามีเหรียญอะไรที่อัปเดตมานะทุกคน ตอนนี้ก็ได้แต่ นั่งสุ่มกองแล้วก็ทำ quest แต่ละวันไปนะครับ เพื่อที่จะลุ้น การ์ดที่เป็น DY Legend อะไรพวกนี้ เกมนี้ก็ผมก็ เล่นอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ถ้ามีอะไรอัปเดตสำหรับเจ้าตัวเกม The Pad ผมก็จะมา บอกทุกคนกันนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวผมดูให้นะครับ สักครู่ ที่ผมลงไปน่าจะมีประมาณนี้นะทุกคน เพราะว่าเกมไหนที่ผมลงแล้ว ผมเห็นไม่ค่อยดี ผมก็จะไม่ได้เอามาทำคลิปลงนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าทุกคลิปที่ผมตัดไป ผมก็จะอธิบายแล้วผมจะบอกว่าเกมนี้สายซิ่งหรือเปล่า เกมนี้สายชิลหรือยังไงเนาะ ก็ฝาก ติดตามชมและกดกระดิ่ง ตามผมด้วยนะครับผม สามารถกดกระดิ่งได้นะครับ แล้วก็เวลาผมไลฟ์สดนะครับ สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผม น่าจะหมดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังดูเกมใหม่ๆอยู่นะทุกคน ก็ทุกคนก็เลือกกันได้นะครับ ว่าจะตาม จะลงตัวไหนอะไรยังไงเนาะ ผมก็จะทำคลิปอธิบายให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับเจ้าตัวเกม Telegram นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่ 13 นี้ผมจะไปเล่นในส่วนของ โยกังนะครับผมโยกังโมบายนะ ใครที่อยากจะตามก็สามารถมาอยู่กิลกับผมได้นะ ผมจะสร้างกิลชื่อว่า Unity นะครับ แล้วเดี๋ยวผมอาจจะมา stream ในคลิปในช่องนี้นะครับ ก็ฝากติดตามผลงานผมกันด้วยนะครับ ผมยังไงก็ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปการรีวิว เกมที่ผมเล่นอยู่แล้วก็ยังเหลือรอดอยู่เนาะประมาณนี้นะครับผมยังไงก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ